ครับสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ทุกคนนะครับ วันนี้วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ พบกับคุณครูจักริด เดี๋ยวคุณครูเจ๋งนะครับสำหรับเรื่องที่จะเรียนวันนี้ก็คือ เรื่องการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลนะครับ ก็คือเป็นการนำข้อมูลมาจัดทำให้อยู่ในรูปแบบที่จะทำให้คนอื่นเข้าใจได้ แล้วก็ใช้ตอบคำถาม สิ่งที่เราอยากรู้ได้นะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการเข้าใจนะครับ เราจะไปดูตัวอย่างกันเลยอย่างเช่น เรามีข้อมูลก็คือจากรูปนักเรียนจะเห็นเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายชนิดนะครับ และข้อมูลที่เรามีก็คือ ค่าไฟฟ้าที่เครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละชนิดเนี่ยใช้ต่อเดือน มีอะไรบ้าง ตู้เย็นใช้ค่าไฟฟ้าต่อเดือน เจ็ดสิบ บาท เตารีด ยี่สิบ บาท เครื่องซักผ้า สิบ บาท พัดลม ยี่สิบ บาท เครื่องทำน้ำอุ่น สองร้อย บาท โทรทัศน์ สามสิบ บาท และกระติกน้ำร้อน สี่สิบ บาท คราวนี้เรามีข้อมูลค่าไฟฟ้าของเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละชนิดแล้ว เราจะนำข้อมูลนี้มาทำอย่างไรเพื่อที่จะให้คนอื่นมาเห็นแล้วเข้าใจได้นะครับ เราจะมีรูปแบบในการนำข้อมูลมาจัดกระทำได้ดังนี้นะครับ รูปแบบที่หนึ่งก็คือ การนำเสนอข้อมูลในรูปแบบข้อความ เป็นการเอาข้อมูลมาเขียนเป็นข้อความยาวๆเลยนะครับ อย่างเช่น นำมาเขียนว่าข้อมูลจากกระทรวงพลังงานพบว่าค่าไฟฟ้าของตู้เย็น หลอดไฟฟ้า เครื่องทำน้ำอุ่น พัดลม เครื่องซักผ้า โทรทัศน์ เตารีด และกระติกน้ำร้อน ที่ติดฉลากระดับประสิทธิภาพพลังงานเบอร์ ห้า เท่ากับ เจ็ดสิบ ยี่สิบ สองร้อย ยี่สิบ สิบ สามสิบ ยี่สิบ และ สี่สิบ บาทต่อเดือนตามลำดับนะครับ อันนี้เป็นการนำข้อมูลมาจัดกระทำในรูปแบบของข้อความ เขียนเป็นข้อความเรียงยาวๆนะครับ อ่า ต่อไป รูปแบบที่สอง การนำเสนอข้อมูลในรูปแบบแผนภูมิรูปภาพ เป็นการใช้รูปภาพเข้าไปช่วยในการจัดกระทำข้อมูลนะครับ อย่างตัวอย่างอันนี้ เราจะใช้เหรียญมาแทนจำนวนเงินนะครับ เรากำหนดให้หนึ่งเหรียญแทนจำนวนเงิน ยี่สิบ บาทนะครับ เพราะฉะนั้นค่าไฟฟ้าเราจะใช้เหรียญแทนอย่างอย่างถ้าเราเห็นว่าตู้เย็นมีค่าไฟฟ้าเท่าไหร่ครับ ตู้เย็นใช้เหรียญแทนกี่เหรียญ สามเหรียญครึ่ง หนึ่งเหรียญเท่ากับ ยี่สิบ บาท ฉะนั้นตู้เย็นจะมีค่าไฟฟ้าต่อเดือนเท่ากับ เจ็ดสิบ บาทนะครับ เพราะว่าหนึ่งเหรียญเท่ากับ ยี่สิบ บาท สามเหรียญก็เท่ากับ หกสิบ อีกครึ่งเหรียญก็คือ สิบ บาท บวกรวมกันเป็น เจ็ดสิบ บาท หรือหลอดไฟฟ้ามี สองเหรียญ แสดงว่าหลอดไฟฟ้าใช้ค่าไฟฟ้าต่อเดือนเท่ากับ สี่สิบ บาทนะครับ หรือเครื่องทำน้ำอุ่นมีจำนวนเหรียญเยอะเลย มีกี่เหรียญครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ เหรียญ สิบ เหรียญเท่ากับเครื่องทำน้ำอุ่นใช้ไฟฟ้าเป็นจำนวนเงิน สองร้อย บาท อันนี้เป็นการนำเสนอข้อมูลในรูปแบบแผนภูมิรูปภาพนะครับ โดยใช้รูปภาพเข้าไปช่วย ต่อไปรูปแบบที่สาม เป็นการนำเสนอข้อมูลในรูปแบบของตาราง นะครับ โดยใช้ตัวเลขเข้าไปเขียนเลย อย่างตัวอย่างเช่น ตารางฝั่งซ้ายมือเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า ฝั่งขวามือจะเป็นค่าไฟฟ้าต่อเดือน วงเล็บเป็นบาทนะครับ อย่างตัวอย่างเช่นตู้เย็น เราก็จะกำหนดค่าไฟฟ้ามาแล้วตู้เย็นมีค่าไฟฟ้า เจ็ดสิบ บาท หลอดไฟฟ้ามีค่า ไฟฟ้า ยี่สิบ บาท เครื่องทำน้ำอุ่นมีค่าไฟฟ้า สองร้อย บาทนะครับ นักเรียนจะเห็นว่ารูปแบบทั้งสามรูปแบบนี้ จะมีการนำเสนอข้อมูลที่แตกต่างกัน นะครับ คราวนี้คุณครูมีคำถามว่า การนำเสนอข้อมูลในรูปแบบใดที่ทำให้ผู้อื่นเข้าใจได้ง่าย และรวดเร็วว่าค่าไฟฟ้าต่อเดือน ของเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละชนิดมีค่าเท่าใด รูปแบบที่ทำให้คนอื่นเข้าใจได้ง่ายที่สุดก็คือรูปแบบที่สามนะครับ การนำเสนอข้อมูลในรูปแบบของตารางทำไมทำให้ผู้อื่นเข้าใจได้ง่ายรวดเร็วว่ามีค่าไฟฟ้าต่อเดือนเท่าไหร่ เพราะว่ารูปแบบที่สามเนี่ยเป็นการนำตัวเลขมาใส่เลยและใส่เป็นตารางทำให้เราเห็นได้ง่ายขึ้นว่า ค่าไฟฟ้าต่อเดือนของเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละชนิดเนี่ยมีเท่าไหร่ เช่นตู้เย็นมี เจ็ดสิบ บาท หลอดไฟฟ้า ยี่สิบ บาท เครื่องทำน้ำอุ่น สองร้อย บาท เราจะเห็นได้ง่ายและชัดเจนที่สุดนะครับ ต่อไป อีกคำถามหนึ่งนะครับ การนำเสนอข้อมูลในรูปแบบใดที่ทำให้ผู้อื่นเข้าใจได้ง่ายและรวดเร็วว่า เครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดใดมีค่าไฟฟ้าต่อเดือนสูงที่สุด อ่าถ้าเราดู ก็คือรูปแบบที่สองนะครับ เพราะรูปแบบที่สองเราจะเห็นได้ง่ายเลยว่า เครื่องใช้ไฟฟ้าอันไหนที่มีเหรียญ จำนวนเยอะที่สุดแสดงว่าอันนั้นน่ะมีค่าไฟฟ้าต่อเดือนสูงที่สุดก็คือเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ เพราะเครื่องทำน้ำอุ่นมีอยู่ถึง ยี่สิบ เหรียญ เป็นจำนวนเงิน สองร้อย บาท นะครับ เพราะว่า หนึ่ง เหรียญแทน ยี่สิบ บาท เห็นไหมครับ เราเห็นได้ชัดเลยว่าเครื่องทำน้ำอุ่นมีค่าไฟฟ้าต่อเดือนสูงที่สุด นะครับ สำหรับเดี๋ยวนี้นะครับ หลังจากเราเรียนแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะมีงานให้นักเรียนลองทำดูนะครับ คุณครูมีข้อมูลก็คือผลการสังเกตข้อมูลค่าไฟฟ้าจากใบแจ้งค่าไฟฟ้ามีดังนี้นะครับ มีอยู่ สี่ เดือน เดือนกุมภาพันธ์ สามร้อยยี่สิบ บาท เดือนมีนาคม สามร้อยสี่สิบ บาท เดือนเมษายน สี่ร้อย บาท และก็เดือนพฤษภาคม สามร้อยหกสิบ บาทนะครับ ให้นักเรียนนำข้อมูลของค่าไฟฟ้าจากใบแจ้งค่าไฟฟ้าทั้ง สี่ เดือนนี้ มาจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูล โดยให้นักเรียนเลือกรูปแบบมาหนึ่งรูปแบบนะครับ และก็บอกเหตุผลที่เลือกรูปแบบนั้นนะครับ ให้นักเรียนทำลงในกระดาษ และก็ถ่ายรูปส่งเข้าในไลน์กลุ่มคุณครูประจำชั้นนะครับ รูปแบบที่นักเรียนสามารถเลือกทำได้มีอะไรบ้างครับ ก็คือ หนึ่ง รูปแบบแบบข้อความ สอง รูปแบบแบบแผนภูมิรูปภาพ หรือ สาม รูปแบบแบบตารางนะครับ นักเรียนสามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ